อ่ะ หนึ่งสองสามสบายดีทุกคนวันนี้ก็พบกับกิ๊กกับยังไง วันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองสารเนี่ยเนาะแล้วมีน้องตุ๊กก็มาอยู่กับน้องกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสาร
สนามซาน
ฝากทุกคนไปติดตามในช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสารในเด้อตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่
ตอนนี้บ่มี เจ็ดพันสี่ร้อย
เจ็ดพันใกล้จะถึงหมื่นแล้วถึงหมื่นเธอจะฉลองไหม
สิบเอ็ด เปลือง
ยังไม่รู้เปลืองนะบัตรได้เบ้าเนาะบัตรได้เบ้าก็คือเปลือง
บ่มันโดนขึ้นแล้วนะทุกคนเออนี่นะเออนี่
เดี๋ยวนี้นะเออนี่คำว่าเออนี่กับเดี๋ยวนี้มันคล้ายๆกันเนาะ
อืม
อาหารทุกคนมื้อนี้ทุกคนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะมาเว้าเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับอ่าการขี่รถของยูลาวเนาะทุกคนก็คือ เอฟ ซี บอกว่าน้องตุ๊กเอ้ยขับรถจักรนะน้องตุ๊กขับกำขวาอายระยานรถต่ำน้องตุ๊กเด้คือจริงๆแล้วอยู่ลาว <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น คือจริงๆแล้วอยู่ลาวนะขับด้านขวาเด้อทุกคนตอนไปก็ไปกำขวาไปตอนแบบตอนไปจะไปทางหน้าสิเนาะเราก็ขี่กำขวาตอนมาโค้งเราก็ขี่กำขวามาคือเก่าสินะแต่ว่าขี่เฉพาะแต่กำขวาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ไทยกับอยู่ลาวมันจะขี่ต่างกันเนาะทุกคน อยู่ไทยยังจะขี่กำซ้ายเนาะกูกินเนาะ
คือแบบอ่านอ่าเป็นอากูกิกแต่ว่าเพิ่นบ่อันนั้นแล้วเนาะซึ่งเป็นอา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 อันเดียวว่าอา
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูด
อาป่าเพิ่นบอกว่าบ่แม่นเพิ่นเพิ่นหันมาแต่ไทยละพาแม่ป้ากูกิกหันไปลิ้นเนาะ พาแม่ป้ากูกิกไปลิ้นละบัดนี้ละขี่รถหาไหนเพิ่นละขี่กำซ้ายเพิ่นขี่กำซ้ายเนาะเพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไทยดุนละเพิ่นมาประเทศลาวบัดนี้นะแล้วเพิ่นขี่กำซ้ายบัดนี้ขี่กำซ้ายละบัดนี้ละอันนั้น อันปะแกสวะอุ้ยอุ้ยกูยันดิยันดิยันดิสวะ พอขี่กำซ้ายนี่จะต่ำกับจุขเจ้าขเจ้ามาด้านขวาไปด้านซ้าย
แม่น ตอนไปที่ต่ำกันนะทุกคนมันก็เลยต้องขี่แบบนั้นคือจริงๆแล้วกุดเอ่ออันนี้อยู่ลาวเพิ่นจะขี่กำอ่ากำขวาคันเป็นอยู่ประเทศไทยจะขี่กำซ้ายแต่ว่าประเทศอื่นนี่บ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
แล้วก็มื้อนี้เราจะบ่ได้มาเว้าแค่การขี่รถการขี่รถกำซ้ายกำขวาเนาะแล้วก็สิมาเว้าเกี่ยวกับมะเร็งของแม่ตู้น้อยเนาะทุกคนก็คือ อ่าเราจะมาเบิ่งคำคิดเห็นของ เอฟ ซี ทุกคนกันว่าเพิ่นให้คำคิดเห็นแนวใดในการที่แบบว่าไปอ่า คำคิดเห็นของ เอฟ ซี ที่เข้ามาเมนเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กจิมาอ่านให้ฟัง อืมก็มีคนมาให้กำลังใจหลายๆเนาะทุกคนเมื่อนี้ก็สิมาอ่านเลือกคอมเมนต์ที่แบบเพิ่นนะฮันให้คำคิดเห็นมาเนาะ อ่าซอกบ่เห็น <laughs> โอเคเห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวมาอ่านของข้อความนี้เนาะ อ่าเออคำคำคิดเห็นนี้เนาะก็คือคุณเป็นคนประเทศไทยแล้วคุณบอกมาว่า สวัสดีอีลาตุ๊กแฮชแท็กกุกกิก อ่าทักทายให้กำลังใจจ้าขออนุโมทนากับผู้บริจาคและอีล่าทั้งสองผู้เป็นสะพานบุญด้วยสาธุโดยสาธุเด้อแล้วก็เพิ่นเพิ่นว่าอ่าลองถาม พ่อดูว่าที่ล้องซานมีต้นกัญชาไหม ถ้ามีก็เอาสักสิบใบมาต้มประมาณ สิบหาสิบห้านาที ต้มให้ได้สองครั้งสองน้ำ ให้ดื่มเช้าเที่ยงเย็นจ้า อ๋อ อันนี้มีเนาะทุกคนอยู่ลาวก็มีคือกันเนาะทุกคนก็เป็นใบกัญชาอยู่ลาวก็ปลูกคือกัน
เฮือนแม่กูกิ๊กปลูกแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นแล้วมันตาย
แต่ท่านตอนกูคุยสวนปลูกกัญชาหลายหลาย <laughs> ก็คือแบบต้มใส่ไก่อร่อย แต่ว่าน้องตุ๊กบ่กินเพราะว่ามันอ่ามึนเมานะ
มันเป็นตาหัว
เป็นตะหัวเอ๊ะแต่ก็มีแต่หัวให้กินอันนั้นล่ะ
นางเบิ่งหน้ากันจัง
อ่า นี่นี่คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งคนเราว่า อ่า อันนี้น้องตุ๊กตาลองเอาใบมะละกอต้มให้กินแทนน้ำเลย อ่า เปิดคลิปดูซ่องอีสานบ่เจ้า น้องตุ๊กตาต้มให้เพิ่นกินแหน่เด้อบ่ได้เปิดคลิปเออบ่ได้เปิดคลิปทางช่องอีสานบ่ได้เบิ่งหยังทุกคนมีแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาแล้วทุกคนก็เพิ่นคอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์ก็คือว่าเชื่อเชื่อว่าก็ดีแต่ว่าแต่ละธาตุคนเราก็ธาตุบ่คือกันเนาะ
ธาตุดีบ่ดี
มะละกอก็มีคือกันทุกคน อันนี้คลิปนั้นน้องตุ๊กก็บอกเพิ่นไปแล้วว่าให้ต้มไปให้กินเนาะ อ่าคอมเมนต์นี้ว่าว่า ระยะสามแล้วต้องรีบหาหมอแล้วครับ อันตราย
เพิ่นบ่มีแบบ
มากแม่นแม่น
เพิ่นทุกข์
ก็ยากรักษาทุกคนเลยแบบว่าบ่มีไผที่จะบ่อยากรักษาดอกแต่ว่ามันจำเป็นอะไรทุกคน
เพราะเพิ่นบ่มี
จำเป็น แม่นเขาน่าจะเข้าใจเลยว่ามันบ่มีเงินทุกคนก็เลยแบบต้องหาแบบนี้รักษาบรรเทาอาการไปก่อนหายา
เป็นเป็นยาสมุนไพร
หา หาพื้นเมือง ยาพื้นเมืองยาพื้นเมือง
ยาพื้นเมือง
<laughs> ยาพื้นเมือง
เมือง
โอ้ย
เมือง
อ่าเบิ่งทุกคนฟังคอมเมนต์นี้เนาะ ต้องผ่าตัดอย่างเดียวแล้วตามคำสั่งแม่นแม่นต้องผ่าตัดออกเลยทุกคน เพราะว่าเป็นอยู่กำซ้ายเนาะทุกคนเป็นมะเร็งเต้านม
หัวใจเลย แม่หัวใจ
ตอนนี้แบบว่าตอนนี้ก็คือแบบบ่ได้ไปหาหมอเด้อเลยทุกคนแบบเป็นอย่างคือบ่ไปหาหมออยู่เมืองน้องตุ๊กนี่คือแบบบ่มีเงินไปนะทุกคนแบบว่ามันมันอันแบบมันต้องได้ไปโรงหมอโรงหมอใหญ่ลูกเดียวแล้วก็โรงหมอใหญ่อยู่เวียงจันทน์พู้นทุกคนแล้วแบบตอนนี้เป็นลามมาฮอดพี่แล้วเนาะ
ใหญ่ มันสิไปทั่วอ่ากุ๊กกิ๊กเห็นนะนะทุกคนมันอยู่นี่แล้วก็อยู่ซ้ำนี่แหละ
แม่นจะไปทัวร์ตาม เออแบบย่านนะทุกคนน้องตุ๊กบ่กล้าถ่ายเลย
ใหญ่
แล้วก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์นี้บอกว่าน้องตุ๊กที่ประเทศไทย ไม่มีอ่า อะไรวะทดลองรักษาฟรีทุกโรค เมื่อที่ไทยเหมือนที่ไทยหรอครับ ที่ไทยจะมีอ่าอะไรวะอันนี้มีตะกี้
ม
มีอดบุรักษาฟรีทุกคนบอกทุกคนอยู่ลาวนี่ก็บางทีก็รักษาฟรีบางทีก็รักษาบ่ฟรีแต่ว่ามะเร็งนี่คือแบบบ่ได้รักษาฟรีนะ อ่าสบายดีเนาะสบายดีสาวตุ๊กเป็นกำลังใจ ให้นะครับโดยขอบใจหลายๆเด้อ
ปานไลฟ์สด
เออแม่นเหมือนไลฟ์สดเลยแต่ว่าก็อ่านบางคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี นี้บอกว่าต้องผ่าตัดแม่นทุกคนต้องผ่าตัดลูกเดียวค่ะบ่ผ่าตัดก็คือไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้ก็คือ เอฟ ซี ว่าตอนคลิปแรกที่น้องตุ๊กไปเฮ็ดกับเพิ่นนะเนาะว่าอันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งค่ะนะ เอฟ ซี ว่าอ้าวตกลงน้องตุ๊กเป็นหรือว่าเพิ่นเป็นเออเพิ่นเป็นทุกคนบอกแม่น้องตุ๊กน้องตุ๊กบ่ได้เป็นหยังทุกคนคือแบบเพิ่นเป็นคนเป็นเนาะ น้องตุ๊กไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพลงเลย พอกุกกิ๊ก
บ่
แล้วก็มาต่อไปทุกคน อ่า มีเพื่อนบอกว่าหาข้อมูลจาก YouTube ชื่อว่าอีสานบ่เจ้า
โอ้ย
แล้วก็หาคำ
เลย
ว่าใบกัญชาหนูแก้มะเร็งขนาด อ่าหยอดอาหาร ทาง วายทางแล้วยังหายเลย
โห ทุกคน
อืมจริงๆแล้วใบกัญชานี่มันก็ดีเนาะทุกคนดีหลายอย่างแต่ว่า
ทุกคน
เพิ่นก็บ่บ่เกิดน้องตุ๊กก็บ่เห็นเพิ่นต้มหยังให้กินมีแต่เมื่อน้องตุ๊กไปถ่ายน้องตุ๊กก็เห็นแม่ตู้หรือว่าเอื้อยเพิ่นนั่นน่ะทุกคนไปเลาะเอา
อ่า เจือยเพิ่นวะ
แม่เราเอื้อยเพิ่นหรือบ่เนาะ
บ่แม่นติ
แม่ตู้อ้วนกับมันก็เอื้อยกันเอื้อยน้องกัน
บ่ฮู้ บ่ฮู้
<laughs> อยู่อยู่บ้านเดียวกันยังบ่รู้ว่าอันเพิ่นเป็นเธอ
เจ้าก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอ้ายน้องกับเฮา
เออแม่น <laughs> ที่แรกบ่ฮู้ว่าเป็นไอ้น้องกันจนแบบอืมจนป่านนี้จึงฮู้นะ
ทุกคนทุกคนมียาดีแก้ละลมบ่แก้แก้บ่ให้ลมเลยนะทุกคนมื้อนั้นแม่
บ่มียาอันนึงก็คือ หลับสำบาย
ทุกคนกุ๊กกิ๊กสิเว้าให้ฟังกุ๊กกิ๊กนี่เบื้องนี้กุ๊กกิ๊กบ่รู้สึกเลยแต่ว่ามันก็เจ็บคือกระดูกคางสิหักเลย อ่าเฮือนกุ๊กกิ๊กก็นะมันสิเป็นภาคแจงสิขึ้นไปห้องน้ำเนาะละแก๊สกะโหลแม่หันละเอาตั้งไว้นี่สองแพ็คและตั้งใหญ่ตั้งกุ๊กกิ๊กนางตลอดหันนะกุ๊กกิ๊กกะเตะเอาไว้เตะตึ๊บตึ๊บปะ
อือฮึ
อันนี้นะทุกคนอันนี้กั้มจนเมิดหัวเข้านี่บ่เป็นตะเอามันทับกับเจ ทุกคนยอมย้อมสีทางในได้บอกคือของกุ๊กกิ๊กนี่ย้อมเป็นสีม่วงกับสีเขียว
แค่นี้
อืมอืม
แค่นี้เหรอ
อืม
อ๋อแค่นี้
อืม
<laughs> โอเคทุกคนฝากคำถามมาต่อไปเลยเออไว้คำถามคำคิดเห็นของ เอฟ ซี เนาะแปะกองปีนงาน เพิ่นคอมเมนต์มาว่าสบายดีครับน้องตุ๊กคนสวยลองสูตร แก้มะเร็งสูตรนี้ดูสิ
อืม
อันนี้วะ ขมิมตำหนึ่งกำมือกับหญ้า แพหนึ่งกำมืออ่าน คือแบบภาษาไทยอ่านคำก็อ่านยากๆเนาะ โลลุก
ตุกบ่ต้องอ่าน
แปลว่าน่าจะพกๆให้ละเอียดเนาะแล้วก็คั้นกันน้ำปูนคั้นกับน้ำปูนใส ปูนกินกับหมากอ๋อปูนเม็ดแบบปูนเม็ดตุสีเห็นบ่
มันบ่กัดบ่
แล้วกรองด้วยผ้า ขาวบาง วิธีกินกินวันละโอ้ท้องห้องกินวันละหนึ่งถ้วยหรือ หรือสาม
นาที
สามเว้ยสามร้อยมิลลิ รับประทานวันละหนึ่งครั้งก่อนอาหารสามสิบนาทีหรือสิบห้านาทีอะ เป็นอย่างน้อยอ๋อ ก็ดีคือกันทุกคนแต่ละคำคิดเห็น อ่าน้องตุ๊กมะเร็งทุกระยะ
เออ
ให้เอา ให้เอาไปอ่ากาบหนูไม่หรือว่าใบอังกาบ หมู เมลาโนะ กาบอย่างอันนี้ เอออ่านแล้วก็งงอีกนะ
อยู่ลาวนี่
กาบหนูมาต้มกินเออกิ๊กใบกาบหนูเป็นใบตัวเป็นตัวอ้วนไปเอานะ
แม่นหวะ
ต้องแม่นเลยเนาะ
โอ้บ่แม่นติบ่
อันนั้นน่านอนนายเนาะ
นอนนาย
นอนนาย <laughs> บางทีคนไทยเอิ้นคืออันเออเออเอิ้นคนละอย่าง
ใบสีแดงๆบ่ เนาะ
อ้าทุกคนคือแบบคำคิดเห็นหลายหลายน้องตุ๊กก็แบบรู้จึงสิว่าเออควรใช้วิธีใดทุกคนวิธีใดก็น่าสนใจดีเบิดเพิ่นก็หาทุกๆวิธีทางเพื่อมาช่วยเนาะทุกคนก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ไปช่วยๆกันเนาะทุกคนเพราะว่า อันน้องตุ๊กเองก็อยากให้เพิ่นหายดีไวๆเพราะว่าเป็นระยะที่สามแล้วก็คือผ่าตัดลูกเดียว เป็นระยะที่สามคือพยาธิมะเร็งเต้านมนี้มีฮอดระยะที่ห้าแต่ว่าอันนี้เป็นระยะที่สามเป็นระยะที่แบบอยู่ครึ่งกลางๆแล้วเนาะ อืมก็ต้องแบบรักษากันไป
กายกลางแล้ว
ไกลไกลกลางไปนิดนึงอะเนาะจะขึ้นระยะที่ฮอดสุดท้ายแล้วก็แสดงว่าเราจะต้องช่วยกันต่อไปน้องตุ๊กกับบ่ฮู้สิช่วยแบบใดทุกคนมีแต่ช่วยคลิปแบบนี้แหละ
ถ้า ถ้าเพิ่นฮอดระยะสุดท้ายปึ๊บ
อะไรไม่ถึงก็แบบต้องรักษาให้ได้นะคะ
แม่น
ก็ย้อนพึ่งพา เอฟ ซี ทุกคนแหละบ่ว่าทุกคนจะให้คำคิดเห็นให้กำลังใจช่วยเหลืออย่างมาต่างๆก็ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเพราะว่า อ่ากะบ่บ่ฮู้ว่าสิขอฮ้องนำแบบใดก็มีแต่ไอ้คลิปอ่าให้ทุกคนได้ฮู้ว่าไผส่งเงินมาให้น้องตุ๊กเฮ็ดน้องตุ๊กก็เฮ็ดไป อ่าขอบใจไปก็ส่งเงินให้ถึงมือเพิ่นเนาะทุกคนแล้วก็ อ่า แม่นไผอย่างที่แบบว่าน้องตุ๊กเอ้ยน้องตุ๊กจะโกงเงินอะไรไม่โกงเลยทุกคนน้องตุ๊กเป็นพยานได้เลยแล้วก็คนลาวที่เบิ่งก็ฮู้ว่าเงินคำอะไรเป็นแนวใดเนาะน้องตุ๊กบ่หันแม่นไผเวลาเอาเงินมาให้ให้น้องตุ๊กไปให้เพิ่นอยากให้น้องตุ๊กบอกซื้อเนาะน้องตุ๊กก็บอกได้บ่มีปัญหาหยังทุกคน
บ่บอกก็บ่บอก
บ่อ่าถ้าแบบบ่อยากให้บอกซื้อก็บ่เป็นหยังสินะน้องตุ๊กก็ ยินดีที่จะเฮ็ดเพราะว่าอันนี้ก็เป็นพี่น้องกันเฮาถ้าถ้าบ่ช่วยกันก็บ่สิช่วยกันแบบใดเราเป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วเนาะอ่าบ่ว่าจะบ่เป็นพี่น้องเป็นคนอื่นคนไกลแต่ก็ช่วยกันคือเก่าหั้นนะอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ขอ
แต่ผู้รู้จักเราก็บ่
เออแม้ขนาดคนรู้จักเราก็ยังช่วยสินะทุกคนและอีกอย่างเพิ่นก็ขอร้องให้เราไปเฮ็ดคลิปเนาะถ้าเพิ่นอายน้องตุ๊กก็บ่เฮ็ดแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อายเพิ่นอยากให้เฮ็ดเนาะทุกคนน้องตุ๊กก็เลยอืมเฮ็ดเนาะอ่าคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อกะบ่มีหลายเนาะทุกคนขี่รถอยู่ลาวก็สิประมาณนี้แหละไปขี่ทางกำขวา <laughs> บ่แม่นทางกำซ้ายเด้อทุกคนอ่าเรื่องหมวกกันน็อกนี่เป็นหยังน้องตุ๊กบ่มักใส่ก็คือใส่แล้วบ่ฮู้ปลดเนาะปลดยากมันคาคอมื้อนั้นคาคอจนสิตายเอี้ยเป็นคนที่แบบบางเรื่องก็โง่มากเรื่องง่ายๆก็ทำมันเป็นเรื่องโง่คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตุกนี่เอี้ย
Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสวยสองคนนี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะในคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยฝากกดติดตามช่องกุ๊กกิ๊กเด้อเด้อให้ฮอดหมื่นไวๆเนาะ
กิ๊กสาวน้อยน้องสารนะเด้อ แมนบ๊ายบาย